เนี่ยเขาบอกว่าคน Gen Z อ่ะเขาจะมีช่องทางการสื่อสารที่หลากหลาย ถ้าสมมุติว่าเป็นรุ่นพวกเรารุ่นเพื่อนๆแอนนี่หรือว่าพี่ๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราก็จะอยู่กับ YouTube Facebook Line อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่า น้องๆเหล่านั้นเขาก็จะมากกว่า 3 ช่องทางเขาจะไปที่ LinkedIn Twitter ไปInstagram ไปอะไรอีกหลายช่องทางโดย อย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้ loyalty กับแบรนด์แบรนด์ไหนเขาก็ไม่ได้ชินกับแอปแอปไหนแอปเดียว สามารถใช้ได้ทุกแอป แล้วการที่เราจะสื่อสารไปกับคนเจนเนี้ยค่ะ มันต้องใช้ข้อความสั้นๆ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเฮ้ยน้องอยากทำงานเนี้ยแต่งานเนี้ยมันเป็นการสื่อสารที่ต้องใช้ระยะเวลากว่าลูกค้าจะเข้าใจแผนการเงิน กว่าคนคนนึงจะได้แผนไปกว่าที่จะโอ้เป็นหลายกว่าเหลือเกิน อะไรแบบเนี้ย และแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการพิสูจน์ตัวเองว่าเราเป็นคน Gen Z แต่เราสามารถทำเรื่องที่มันใช้เวลาได้ถูกไหมคะ ถ้าใครเป็นคน Gen Z แล้วฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าฉันอยากจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสื่อสารเรื่องการเงินให้มันสั้นและกระชับ ให้มันเข้าใจเร็วกว่าที่พี่แอนนี่พูด <laughs> ท้าทายกันเข้ามาได้เลย ท้าทายกันเข้ามาได้เลย ทีนี้ เห็นด้วยไหมคะว่าคน Gen Z เนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อวิธีการตลาดแบบเดิมๆ เพราะว่า โฆษณาแบบเดิมๆที่เราเห็นนะคะ เขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เอาไปแล้ว เพราะว่าเขาเห็นทุกคนใครก็ได้ที่สามารถใช้สื่อโซเชียลมีเดียได้ สามารถโฆษณาสินค้าได้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเองก็สามารถโฆษณาสินค้าอะไรบางอย่างได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสื่อการตลาดเดิมๆมันเอาไปแล้ว อันนี้ก็เลยอยากจะขอเชิญชวนน้องๆเนี่ยแหละค่ะที่คิดว่าสามารถทำสื่อออนไลน์ สามารถทำสื่อการตลาด ให้คนเข้าใจเรื่องแผนการเงินได้ มาร่วมธุรกิจนี้มาลองศึกษาดูว่าสิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ยค่ะ มันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้จริงเหรอ มันสามารถทำออนไลน์ได้จริงไหม อันนี้ confirm ไม่ได้นะคะว่ามันจะเกิดขึ้นไหม มันขึ้นอยู่กับวินัยและความพยายาม แล้วเป้าหมายของคุณนั้นใหญ่มากพอที่คุณจะสร้างมันให้สำเร็จหรือเปล่า เพราะมีหลายคนที่เข้ามาคุยด้วย แต่เกาะเก้าอี้ไม่ปล่อยค่ะ เงินเดือน 20,000 30,000 50,000 ไม่กล้าทิ้งอะไรแบบนี้ใครฟังอยู่นะคะ ไม่ได้ว่านะคะ ไม่ได้ว่า <laughs> ก็แล้วแต่เลือกถูกไหมคะ แต่แค่เล่าให้ฟังแล้วก็ท้าทายว่าถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยฉันทำได้ฉันมีเป้าหมายแล้วฉันก็รู้สึกว่าที่ทำงานที่ฉันอยู่ทุกวันเนี้ยไม่สามารถตอบโจทย์เหล่านั้นได้ มันไม่เป็นอิสระมากพอ ท้าทายค่ะ ให้ลองมาใช้สื่อโซเชียลมีเดียทำโฆษณาผ่านช่องทางต่างๆที่คุณถนัดและสร้างรายได้ไปด้วยกัน